โอ้ ผมมาช่วยแล้วครับ ท่านเทพเจ้าปาโต้ เดอะแรด นายมาช่วยแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้เดอะแรดมันมา พวกเราจัดการ จัดการมัน แกคิดเหรอว่าแกจะจัดการข้าได้ อ้าว กัดมันซะไอ้ตัวแทนของข้า รับทราบ เฮ้ย นี่ไม่นะ แกสามารถโคลนตัวโคลนของฉันด้วยได้ด้วยเหรอ ใช่ ไม่ ลาก่อน ขอบคุณมากนะที่มาช่วยฉันตัวโคลน ฉันอุตส่าห์โคลนเจ้ามาเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ โอเค บายบายล่ะ หวังว่าจะได้โคลนตัวโคลนอีกหลายๆตัวนะ <laughs> สมน้ำหน้าเดอะแรดแกตายแล้ว ไม่ เดอะแรด ไม่นะ เดอะแรดค่ะ <laughs> จับเดอะแรดเข้าเครื่องปั่นซะ แล้วก็กินมัน <laughs> กินมันเป็นอาหารเลย ส่วนเทพเจ้าปาโต้ต้องรอ 3 วัน